ดีครับวันนี้วันที่ 29 นะครับเดือนมิถุนา2565 นะครับ วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับตัว จี๊ปนะครับของ MST นะครับ เป็นรถพร้อมเล่นนะครับ MST ก็ เป็น wheelbase ฐานล้อคือ 313 นะครับเป็นบอดี้อ่อนนะครับนี่เป็นทรงนี้ ก็ซื้อแบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จก็ใส่แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ใช้ทั้งได้ทั้งแบต LiPo แล้วก็แบตลิเธียมนะครับ NiMH นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมตัว รายละเอียดของรถนะครับว่ามันมีรายละเอียด ยังไงบ้างนะครับตัวแชสซีเป็นยังไงแล้วก็ตัวบอดี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับดูตัวบอดี้ภายนอกกันนะครับหน้าตามันจะเป็นจี๊ปนะครับ ก็จะเป็นจี๊ปแบบกระบะนะครับเหมือนกับเป็นรถแต่งนะฮะ นี่ก็เป็นบอดี้อ่อนนะครับทำสีมาจากโรงงานแล้วนะครับ ตัวกระจกก็จะเป็นสีชาๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีภายในนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะเกิดทำเป็นใสเนี่ยมันจะเห็นทะลุปูโป่งถึงข้างในก็จะไม่เหมือนนะครับ เขาเลยทำเป็นสีชามาให้นะครับมี คล้ายๆฝาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ รูกุญแจก็มีนะครับบังโคลน เดี๋ยวนี้ทรงจี๊ปนี่ก็เป็นที่นิยมสำหรับคนที่ชอบเอามาใส่พวกโล CG นะครับ รถสเกลนะครับ มีกันชนหน้ามาให้นะครับ แล้วก็ตัว พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มี snorkel มาให้นะครับ แต่ต้องมาประกอบเองนะครับ มี snorkel แล้วก็มีกระจกมองข้างมาให้นะครับ คลิป body ฮะอยู่ในถุงมาให้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวติด ยึดตัว body ติดกับตัวแชสซีนะครับมีมาให้ในถุง แล้วก็คู่มือนะครับนี่คู่มือของเขา ก็อันนี้ก็เป็นคู่มือคร่าวๆนะครับไม่ใช่คู่มือประกอบนะครับเพราะเขาประกอบมาให้แล้วเมื่อกี้ผมเปิดมาดูก็มันก็จะเป็นคร่าวๆว่าชิ้นส่วนไหนจะมี อยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็เอาน็อตเนิร์ดอะไรมาเทียบให้มัน เผื่อน็อตหายเนี่ยก็สามารถเทียบได้เพราะว่ามันจะเป็นมาตราส่วนเป๊ะๆนะครับ1 ต่อ 1เลยนะ อย่างเช่นเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย เป็นก็ประมาณนี้ครับ อ้าวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ เขาจะบอกว่าตรงไหนยังไงแต่ว่าไม่ได้บอกวิธีประกอบไว้นะครับ แล้วก็มีคู่มือพวกเกี่ยวกับการประกอบรีโมทนะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ มีสติกเกอร์มาให้ แล้วก็ตัว สติกเกอร์ก็มีอีก สำหรับติดไฟติดอะไรต่างๆแล้วก็ตัว คู่มือสำหรับการเจาะยึด body นะครับเพราะว่าเขามีเราต้องไปเจาะยึด body ยึดไอตัวที่ใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ตัว กระจกมองข้างแล้วก็ snorkel นะครับอยู่ในแผ่นนี้นะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับภายนอก แล้วก็เปิดปุ๊บอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะยึด body ไว้นะครับ ก็ด้านในของมันก็จะเป็นประมาณนี้ มีเบ้าไฟเรียบร้อยนะครับเบ้าไฟ ใส่หลอดได้เลย ข้างหลังไม่มีนะครับ ทำสีมาจากโรงงานนะครับสีแดงรุ่นนี้มีหลายสีนะครับแต่บอกว่าผมเอาสีแดงเข้ามา คันเดียวนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นตัวแชทซีนะครับ เดี๋ยวให้ดู แชทซีนี่ ก็เป็นยางกับล้อ1ขนาด 1.9 นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวแชทซีเป็น C Channel นะครับเป็นตัว C ก็เหมือนรถจริงนะครับ เป็นตัว C Channel แล้วก็ลิงก์ก็เป็นโลหะนะครับ เป็นอลู ตรงนี้ตัวแผ่นที่วางตัวเกียร์ส่งกำลัง transfer ก็เป็นพลาสติกนะครับก็จะลื่นได้ดีนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็คือทีเด็ดของตัว MST ก็คือการที่มีคานยกมาให้นะครับเป็นคาน portal อย่างเงี้ยนะครับ ดูสังเกตเห็นไหมมันก็จะทำให้ตัวคานเนี่ยอยู่ห่างจากตัวพื้นเนี่ยเยอะกว่า เยอะกว่าปกตินะครับถ้าเกิดเป็นคานทั่วไปมันก็จะเตี้ยลงมานะครับมันก็จะติดอุปสรรคนะครับ อันนี้เขาก็ให้มาเป็นคาน portal เลยนะครับแล้วก็คานหน้ากับคานหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าถอดชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นรถเลี้ยว หน้าเลี้ยวหลังได้นะครับ ก็มีชุดไฟมาให้มี speed มาให้นะครับมอเตอร์มาแล้ว มอเตอร์ M เนี่ย 35T นะครับมีมาให้เรียบร้อย คาน portal นะครับ speed มอเตอร์ servo มาเรียบร้อยเลย แล้วก็ตัว บังคับก็มีมาให้นะครับ ตัวกล่องใส่ receive นี่ก็มี ซีลยางข้างในอยู่นะครับกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะผมว่า เวลาลุยก็ลุยพอดีพอดีนะครับจะได้ไม่ต้องถอดมาล้างเยอะนะครับ นี่ก็ใส่แบตเตอรี่2เซลล์3เซลล์ได้นะครับตัวเพลานะครับเพลากลางก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับเป็นพลาสติกอยู่ ถ้าเกิดใครอยากจะใส่เป็นเหล็กก็จัดได้นะครับที่สนามมีนะครับรุ่นนี้ เพลาสำหรับใส่เกียร์ที่เชื่อมระหว่างเกียร์ส่งกำลังกับเกียร์หลักเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวเกียร์ transfer นะครับเกียร์ส่งกำลังอยู่ตรงกลาง แล้วก็เกียร์อยู่หน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยรถรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเบื่อที่จะเบื่อ body นี้ปุ๊บอยากจะไปใส่ body แข็งก็ ใส่ได้เลยนะครับ ตัวโช้คนี่ก็เป็นโช้คพลาสติกนะครับไม่ได้โช้คอลูนะครับ โช้คพลาสติกถ้าเป็นชุด kit จะเป็นโช้คอลูมาให้นะครับ แล้วก็ ยางกับล้อนี่มันติดกาวมานะ ก็ดูความเหนียวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูขอบมันก็จิกๆอยู่ นิดหน่อยนะแล้วก็เขาก็บอกว่าตัว MST นี้มันสามารถที่เลี้ยวได้เยอะนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นี่ ขนาดนี้ ก็ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ อันนี้ราคาพร้อมเล่นก็ประมาณ 16,900 นะครับ มีรีโมทด้วย ก็โช้คแล้วก็ฐานล้อนะครับฐานล้อก็คือ313นะครับกึ่งกลางตรงนี้ถึงกึ่งกลางตรงนี้นะครับ313แล้วก็ส่วนประกอบอื่นก็จะเป็นพลาสติกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเล่นรถสเกลก็ เล่นแบบแนวสเกลเหมือนรถจริงก็แค่นี้ก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะรู้สึกว่ารถแบบว่ามันมีการบิดตัวมากเนี่ยก็อาจจะ ซื้อเป็นชุดแต่งมันก็จะมีชุดแต่งออกมาขายเยอะแยะเลยนะครับจนเป็นอลูอะไรประมาณนี้ก็มีเยอะ ก็ นี่ก็ประมาณนี้ผมว่า ก็ไปถึงก็อัดน้ำมันเอานะครับ ก็บิดตัวได้เยอะเหมือนกันนะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็เพราะว่าคานพอร์ทัลนี่ก็ถือว่าคุ้มละ แล้วก็ ความที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันก็ลื่นผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับไม่เหมือนอลูนะครับอลูก็จะได้สวยและก็ดูแข็งแรงแต่ว่า ก็ความฝืดก็จะมากกว่าพลาสติกนะครับพลาสติกก็จะลื่นได้ดีกว่า แต่บางคนก็ชอบแต่งเป็นอลูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธี เวลาใส่แบตเตอรี่อะไรเนี่ยมันเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ ตัวรีโมทที่เขาให้มานะครับตัวนี้เป็น รุ่น XTR03 นะครับ 2.4 ก็เป็นแบบ3 Channel นะครับเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ข้างใต้นี่นะครับ4ก้อน นี่ใต้นี้ นี่ผมว่าแบตสนามใส่เข้าไปแล้ว แล้วเวลาเปิดปุ๊บก็เปิดตรงนี้ จึ๊กก็จะมีสีน้ำเงินติดตรงนี้นะครับดังปิดนะ1ปิด2ก็ใช้แบตตัว อันนี้ใช้ลิโพนะครับ แจ็คที่เขาให้มาเป็นแจ็คดีนนะฮะ เราก็จะมาลองใส่ ดู ปึ๊บแล้วก็สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรัดก่อน เปิดแล้วมันก็จะดังปิดปิดนะครับ นี้แบต2เซลล์นะน่าจะ2ปิดนะ เปิด มี2เซลล์มันก็จะปิดปิดนะแล้วก็มาปีดทีหนึ่งนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะลองบังคับดูนะครับ ก็กดเดินหน้านะดูนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้เนี่ย ชี้เหนี่ยวเข้าหาตัวนะรถก็จะเดินหน้า นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็เดินหลังนะครับ ถอยหลังถอยหลังไม่ใช่เดินหลัง ก็ถ้าเกิดว่ามาตั้งการตั้งค่าจากโรงงานมาเนี่ย เดินหน้าปุ๊บหยุดอันนี้เวลาถ้าเกิดว่าเล่นรถสเกลเนี่ยมันจะไหลนะครับเนี่ย มันไหลก็คือถ้าเกิดหยุด เราไม่ได้เหนี่ยวปุ๊บเนี่ยปล่อยปุ๊บเนี่ยมันรถมันก็จะไหลต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ มันมีตัวเสียบอยู่นะครับจะทำให้รถไม่ไหลนะครับนี่เวลาจะถอยปุ๊บเนี่ยเราต้องกด2ทีนะครับเวลาถ้าเกิดว่าอยากวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ย เดินหน้าปุ๊บหยุด เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดถอยไม่ถอยนะต้องกด2ทีนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้รถมัน เป็นมีระบบ drag brake นะครับเราก็ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรง speed เนี่ยมันจะ มีตัวเสียบอยู่2อันนะครับเราก็ ปิดก่อนนะ ปิดวิทยุก่อนปิดรถก่อน ปุ๊บแล้วก็ดึงตัวนี้ออก มันจะมี2ตัวนะครับ ถ้าดึงตัวที่ห่างจากตัวเราเนี่ยตัวที่อยู่ใกล้กับตัวเราสุดเนี่ยเอาไว้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ตัวเล็กๆขนาดนี้ นิดเดียวนะ นี่ เอาออกปุ๊บแล้วลองเปิดใหม่ ปิดๆนะครับ แล้วก็ลองบังคับดูนะ ก็ เดินหน้าปุ๊บพอ ปล่อยนิ้วปุ๊บเนี่ยมันหยุดเลยนะมันจะมี drag brake นะครับถอยหลังก็ถอยได้เลยนะครับหยุด ปุ๊บ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นแบบสเกลที่มี drag brake เนี่ย drag brake มีประโยชน์ไงก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเวลาเราขึ้นทางชันนะครับ แล้วเราอาจจะต้องมีการวางแผนทำนู่นทำนี่หรือใช้ winch อะไรเงี้ยพอเราปล่อยนิ้วเนี่ยก็คือไม่ได้กด เดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยรถมันก็จะค้างอยู่กับที่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดลงทางชันเนี่ยกำลังวางแผนในการเล่นอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่า รถมันวิ่งไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะเสียอาการนะฮะอาจจะคว่ำได้เราก็อาจจะต้อง หยุดในบางจังหวะถ้ามี drag brake เนี่ยมันก็อยู่ค้างได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีปุ๊บรถมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถสเกลที่ส่วนใหญ่100%ก็จะมี drag brake หมดเลยอยู่ที่ตัว speed นะครับตัว ที่ speed เป็นหลักนะครับก็ drag brake ก็ช่วยได้เรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ ให้มัน ไม่มี drag brake แบบวิ่งไปคล่องๆแบบวิ่งบนทางเรียบๆให้เด็กเล่นอะไรประมาณนี้เราก็ใส่นี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เปิดปิดใหม่ จริงๆในคู่มือมันก็จะมีบอกไว้นะครับ แล้วก็ปิดไป เดี๋ยวได้เปิดใหม่ แล้วก็ลองดูเดินหน้าปุ๊บพอปล่อยนิ้วปุ๊บหน้ามันก็ฟรี มันไม่ได้ฟรีก็คือมันก็ยังไหลต่อนะครับเราจะถอยก็กด2ทีปุ๊บพอปล่อยปุ๊บก็ยังถอยนะมันก็ยังไหลต่อไปนะฮะ ก็ไปใครจะเล่นก็มาอยากจะเล่นแบบสเกลก็ดึงเนี่ยอันมันมี2อันนะครับอันที่อยู่ห่างตัวเรานะครับอันตัวชิดตัวเราไม่เป็นไรไอตัวที่ชิดที่มันจะเป็นที่เสียบเนี่ยที่ชิดตัวเราเนี่ยจะเอาไว้เกี่ยวกับเรื่อง การเลือกแบตเตอรี่ เป็น LiPo หรือว่า NIMH นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูว่ารถมันจะวิ่งเนียนประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เปิดดู แล้วก็นี่เวลาเล่นก็เลี้ยว หมุนตรงนี้นะล้อมันก็จะเลี้ยวนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็น universal มาแล้วนะครับตัวเลี้ยวชุดเลี้ยวหน้าเนี่ยจะทำให้เลี้ยวได้เยอะนะครับ อันนี้เราก็จะค่อยๆกดนะครับปกติก็จะมาถือมือซ้ายแล้วก็เวลาหมุนก็จะหมุนขวานะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้
ยินดีสบายๆบรรยากาศอบอุ่นทิ้งเลย
ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าเนียนได้ระดับพอสมควรนะครับ ใช้ได้แล้วครับสำหรับการเล่นสเกลประมาณนี้ ก็เวลาเล่นเสร็จปุ๊บก็ ปิดนะครับ แล้วก็ปิด ปุ๊บแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกไปชาร์จนะครับ แล้วก็ค่อยปิดตัวรีโมท นะไม่ควรจะทิ้งแบตไว้ที่รถนะครับในเวลาชาร์จเราก็ควรอยู่กับรถอยู่กับแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเครื่องชาร์จเกิดวันดีคืนดีมันไม่ตัดมามันก็อันตรายนะครับ แล้วก็ตัวบริเวณที่ชาร์จก็ ควรจะเป็นที่แบบโล่งๆนะครับจะได้ เผื่อเผลอเลอมันก็จะไม่มีวัสดุที่ติดไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว MST พร้อมเล่น มาพร้อมเล่นได้เลยนะครับสำหรับ ท่านที่อยากจะเล่น รถ body อ่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดต่อไปแบบว่าอยากจะเปลี่ยนจาก body อ่อนเป็น body แข็งซึ่งมีภายในเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่า ตัว มอเตอร์มันจะอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงฝากระโปรงพอดีนะครับก็ เปลี่ยนได้เลยเอาครอบแล้วก็หาจุดยึดเอานะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกล่องนะครับ นี่รุ่นนี้ก็จะมี หลายสีนะครับนี่ มีสีแดง สีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีบรอนซ์นะครับสี่สี ตัวนี้เป็นตัวพร้อมเล่นนะครับ ก็ตัว speed ของมันนะครับเขาบอกว่า speed มันก็กันน้ำนะครับมอเตอร์35 turn นะครับ servo ก็แรงดึง 10.5 กิโลนะครับ speed กันน้ำมอเตอร์ก็ไม่ได้ระบุว่ากันน้ำไม่มีใครระบุนะครับ แต่ว่าก็เห็นลงกันทุกคนนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างท้องจากพื้นเนี่ยถึงพื้นเนี่ยก็80 เซนนะครับ ก็คุ้มค่านะครับเป็น universal มาแล้วแล้วก็ ตัว เฟืองเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับตัวเฟืองที่อยู่ในเกียร์เป็นโลหะนะครับแล้ว ก็เฟืองที่อยู่ในตัวคาน portal เนี่ยก็เป็นโลหะเพราะว่า ผมเคยประกอบมาแล้วนะครับเป็นโลหะ แล้วก็มีลูกปืนนะครับลูกปืนแบริ่งอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแต่บูทไม่ได้เป็นลูกปืนนะครับระยะยาวก็ อาจจะคลอนแล้วก็สึกได้นะครับเป็นลูกปืนก็จะคล่องกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ครับแล้วก็รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว MST พร้อมเล่นนะครับ MST ก็ย่อมาจาก Max Speed Technology นะครับเป็นบริษัทจากไต้หวันนะครับก็โดยรวมก็ถือว่าก็คุ้มค่านะครับในราคานี้เพราะเป็นรถพร้อมเล่นแล้วก็เป็นคานยกด้วยนะครับก็คือเป็นคานพอร์ทัลนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องทางของเรานะครับของเรามี4ช่องทางนะครับมี Facebook Instagram เว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับ4ช่องทางใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับแล้วก็ Line นะครับ HD Alien นะครับเดี๋ยวตอนท้ายมีขึ้นให้นะครับผมเอนะครับสวัสดีครับ